การเกี่ยวเหยื่อนะพี่น้อง พี่น้องต้องเฮ็ดอันนี้ครับ นี่เห็นปะ ต้องเฮ็ดแบบนี้ครับผม เฮ็ดเขาเอิ้นว่าไม้เกี่ยวเหยื่อนะฮะ เอาไอ้ไปเกาะกับดวงเบ็ดครับ นี่เห็นปะ เราไปหมุนใส่เหยื่อเขาครับผม นี่ หมุนใส่เหยื่อเขา หมุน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 แล้วก็ตกได้เลยครับผม ตกง่ายพี่น้อง แล้วก็มันมากครับผม ตกปลากดอ่ะ เห็นฮอยแคะกองเขาแบบนี้นี่ ได้การ เก็บก่อน เก็บก่อน นี่ตาย เบิ่งผลงานบ่าวดินครับผม มันเป็นฤดูกาลของมันครับ คือว่าบ่าวดินสิหาเฉพาะของที่เป็นฤดูกาลนะ การตกปลากดยามคืนนี่เขาสิบ่ใส่แสงสว่างพี่น้อง เพราะว่ามันสิไปรบกวนเขาเจ้านะครับ บ่าวดินก็เลยบ่มีโอกาสได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเลยช่วงนี้ มื้อนี้บ่าวดินก็พาออกมาหาตกปลากดคือเก่าครับผม แต่ว่าปกติบ่าวดินก็ออกมาตกเล่นเรื่อยๆอยู่ ช็อตดึงช็อตหยังก็บ่น่าจะโอเคพี่น้อง เพราะว่าการทำคลิปนี่มันต้องใส่แสงสว่างนะครับ เนี่ยจั่งบ่าวดินนี่เปิดแฟลช แล้วก็ปกติ โดยปกตินี่คือว่ามันสิเปิดไฟอีมีกันหรอก เนี่ยการตกปลากดยามคืน ถ้าบ่าวดินมาอัดคลิปจังซี่มันก็สิเป็นการรบกวนเขาเจ้าเนาะ อันนี้เขาเจ้าไปเบิดแล้วครับ เขาเจ้าไปเบิดแล้วก็เลย เดี๋ยวอัดคลิปโชว์ผลงานพี่น้องเบิ่งจักบาดกัน เพราะว่าคลิปบ่าวดินก็บ่มีลงเลยครับช่วงนี้ ผลงานก็มีเรื่อยๆครับผม แต่ว่าเขาเจ้ากำลังไป บ่าวดินบ่กล้าเปิดคลิปครับ เพราะว่าการตกยามคืนมันต้องมืดนะครับ ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับผม เพราะว่าเขาเจ้าตกแบบจริงจังนะครับพี่น้อง บ่าวดินก็ออกมาหาเลาะเล่นตามภาษาครับผม ผลงานก็พอมีอยู่ เนาะ สวยๆครับ เดี๋ยวลองอัดคลิปให้เบิ่ง แต่ว่าบ่รู้ว่าสิได้ช็อตสวยบ่สวยนะพี่น้อง เดี๋ยวรอลุ้นนำกันครับผม การหาของผมก็คือ <laughs> เอาม่วนนะพี่น้อง บ่ได้เอาผลงานอย่างจริงจังครับผม เอาม่วนครับ บ่าวดินก็ออกมาเล่นเรื่อยครับ แต่ว่าบางมื้อก็อยู่ชั่วโมง 2 ชั่วโมง บ่ได้อยู่เดิกครับผม มื้อนี้ก็ได้ดึงแน่อยู่ เมื่อวานแฮงไอ้จัดหนักครับผม เมื่อวานน้ำมันขึ้น แต่มื้อนี้น้ำลงได้เสย ผมก็งงกัน ฝั่งนี้ก็อยู่กับน้องสองคนครับผม นี่ฝั่งนี้อยู่กับน้องสองคน แต่ฝั่งพุ้นเขาเจ้ากลับไปแล้ว เหลือไฟดวงเดียวครับ บ่มีอ้อยคือเก่าครับผม สไตล์บ่าวดินออกมาแค่ว่าไอ้ขำๆครับ ดึงเรื่อยๆครับผม ดึงบ่หยุดคือกัน
บ่ได้แจ้งไว้ บ่ได้บ่ง่วงเหงาเหงานอน
โอ้ย ใส่สวยๆเลยครับผม นี่เนาะ เดี๋ยวเบิ่งกล้องบ่าวดินมาเลย เนี่ยครับผม สวยงามครับ เดี๋ยวลุ้นไปนำกันพี่น้องว่ามื้อนี้เฮาสิผลงานเด็ดบ่ แต่ว่าเดี๋ยวบัดท้ายตกเสร็จแล้ว ถ้ามันบ่เดิกเกินไป บ่าวดินพาต้มกินครับผม นี่ต้มตัวใหญ่ๆเลย ไข่เต็มท้องครับ ปลาหน้าน้ำหลาก แจ๋วๆ ตัวน้อย <laughs> ช็อตไป ยังเปิดเบรก เปิดเบรก เปิดเบรก เอา มันมีปลาเทโพเลยมึง เปิดไฟ เปิดไฟเลย น้ำมันไป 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 ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ ลงไปพุ่นนะ พุ่นนะ พุ่นนะ เล่น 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 ยิงแนวตักอยู่มีวะ ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ถือของเราเนาะ เดี๋ยวกิปเปอร์ไม่วะ แม่กิปเปอร์ไม่ได้เอามา เดี๋ยวไปลุ้นนำกันพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับผม ไอ้ซอย ไอ้ซอยยังมึงบ่ได้เลยเนี่ย ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ อึ๊บ อึ๊บ ปลาใหญ่วะ เล่น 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 โอ้ย
มาดู
เอา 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 ใจเย็นน้อง ใจเย็น อย่าให้มันเข้าน้ำหลากอีกนะ เออ เออ คัง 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 ค่อยๆ ค่อยๆ เล่น ค่อยๆ เล่น ลงไปเอาแม่รถวะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เออ ระวังมันขาด เอา ลงไปเอา
เดี๋ยว เดี๋ยว
กิปเปอร์ก็บ่มี จับหางมันเลย จับหางมันเลย จับหาง ลงไปจับหางมันเลย จับหาง จับหาง โอ้ย เออ <laughs> มาจากไหน เดี๋ยว เออ มึงไม่ต้อง เบ็ดปลากดมันเอาอยู่เลยในสาย 10 ปอนด์นึงอะ เคยตัว เออ <laughs> ขั้นกันหน่อยๆ นอน แจ๋ว
เลยนะเนี่ย
สุดยอด สุดยอด
เอาจับกันเลยผม
เอา ไป ไป โอ้ รุ่น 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 ว่าเป็นอย่างนี้ สายมัน 10 ปอนด์พี่น้อง สายอ่ะ สายน้อย ขั้นกับขั้นอ่อนๆ เลย เออ ใส่หาแม่งขึ้นยังไงฮะ ยังไง โยนมันขึ้นไปก่อน ขึ้นยังไง เดี๋ยว กิปเปอร์ก็ไม่ได้เอามาเนี่ย กิปปงกิปเปอร์บ่มีกระชงกระช่างบ่มีครับผม มาตกปลากดเนาะบ่ได้มาตกปลากดคังนี่เลย ดึงบ่าวดินว่าบ่คือครับผม บ่คือเลยพี่น้องเพราะว่าไอ้ปลากดคังเข้ามาหนึ่งหันคือว่า ปลากระจุยกระจายไปเลยครับเต้นจากจากจากหายไปเลยเดี๋ยวไอ้คลิปนี้บ่าวดินสิให้ความรู้เกี่ยวกับการตกปลากดยามคืนไปแล้วกันแล้วกันนะครับผม จังไอ้การตกปลากดยามคืนนะพี่น้องเขาสิบ่ใส่แสงครับบ่ใส่แสงไฟถ้าอันนี้ถ้าคนหลายบ่าวดินก็บ่สามารถถ่ายคลิปได้คือกันครับผม เพราะว่าเขาต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันครับ เพราะว่าไอ้บางที่ การตกปลากดนี่เขาเจ้ามากันทางอื่นกับทางไกลหลาย คือว่ามันเป็นช่วงฤดูกาลน้ำหลาก มันสิเป็นจังซี่ทุกปีครับผมว่านี่ก็สิพยายามทำคลิปนิดๆน้อยๆช่วงเช้านั่นแหละแต่ว่าบัดสำคัญในช่วงเช้าเจ้าของบ่ค่อยมีเวลาปานใดจังซี่นะ บัดนี้ก็ออกมาเล่นเรื่อยๆครับแต่ว่าบ่ได้ถ่ายเบิ่งเต็มที่ก็อาจจะได้โชว์แต่ผลงานให้เบิ่งครับผม จังชุดโตปลากดนะพี่น้องมันสิเป็นไอ้ชุดน้อย ได้เบิ่งครับ ก็สิเป็นเบ็ด คันน้อยๆครับผมคันเบาๆมือครับเพราะว่าเขาได้ถือจับจังหวะสัมผัสมันตลอดนะครับนี่เขาต้องจับไอ้จังหวะสัมผัสมันตลอด ยามปลากินนี่เสียกมันนี่ตึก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 เข้ากับตวัดสวนตวัดสวนนี่นะ แล้วก็ไอ้สำหรับบางท่านก็เพิ่นก็ใส่ชิงหลิวครับชิงหลิวก็กินง่ายกินไวกันชิงหลิว เลี้ยงสายก็ จ้างของมาลินเนี่ยเส้นนี้นี่15 ปอนด์ครับผมสายหนา10 ปอนด์ สายหนาเส้นน้อยๆดวงเบสเบอร์12ครับผมแล้วก็การเกี่ยวเหยื่อก็ เดี๋ยวให้ได้เบิ่งครับผม การเกี่ยวเหยื่อนะพี่น้องพี่น้องต้องเฮ็ดอันนี้ครับนี่เห็นไหม ต้องเฮ็ดแบบนี้ครับผมเฮ็ดเขาเอิ้นว่าไม้เกี่ยวเหยื่อนะฮะ เอาไอ้ไปเกาะกับดวงเบ็ดครับนี่เห็นปะ เราไปหมุนใส่เหยื่อเขาครับผมนี่ หมุนใส่เหยื่อเขา หมุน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 แล้วก็ตกได้เลยครับผมตกง่ายพี่น้องแล้วก็มั่นมากครับผมตกปลากดอ่ะ เพราะว่าบ่าวดินเล่นมาทุกปีครับม่วนแต่ว่าก็ จังว่าครับการถ่ายคลิป เขาก็ต้องเอาตามที่ว่าเขาสะดวกแล้วก็บ่ไปรบกวนผู้อื่นนะพี่น้องสำหรับผมเด้อเพราะว่าผมเฮ็ดคลิปนี่ผมเฮ็ดแค่สบายใจครับบ่ได้เฮ็ดแบบจริงจังนะพี่น้อง โอเคเดี๋ยว รอชมผลงานกัน ยามกลับบ้าน คลิปนี้ก็สิบ่น่าจะยาวปานใดครับเพราะว่าบ่ได้พาออกมาตกไอ้ยามเว้น บ่ได้พาออกมาตกยามเว้นไอ้ช็อตดึงแล้วก็ปลากับโตท่านในงามครับผมเดี๋ยวรอน้ำแดงเจอกันครับ ยามเว้นได้ถ่ายแท้ๆครับผม เอาเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตตกปลาต่อครับแล้วก็รอชมผลงานกันที่เดียวครับผม แจ๋ว คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวขอเก็บของกลับบ้านนะครับผม นี่เบิ่งปลาครับผม นี่ผลงานบ่าวดินครับผม สวยๆ มีแต้มครับพี่น้อง เบิ่งของน้องมันเนี่ย โอ้ย ผิดคิวอ่ะ เออ สวรรค์ตรงนี้แหละ ใส่หามีแท้ๆครับผม หากลัวอยู่แล้วเนี่ย นี่ครับ ก็ปลากดน้อง ก็สิขอจากลาครับน้องครับผมเนี่ย มันดึกแล้วครับผม ตี 1 แล้ว อ่ะ เออ ของแท้ <laughs> แจ๋ว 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 โอ้ ดีใจครับน้อง เออ อ้วนปับเลยวะ เด้อ โอ้ พัดชา สุดจัด สุดจัด ไป เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ